ดูตามครับ เกรงใจผมแน่ฮะลูกพี่
อ่ะโอเค กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมช่อง TeeTo Story วันนี้ผมก็จะมาเล่าความรู้สึก แรกแล้วก็ feeling ในการขับขี่เจ้า ZX25R คันนี้ ความรู้สึกแรกที่ผมได้ขับเจ้าคันนี้เลยนะครับ ความรู้สึกคือ ร้อนขามากเลยครับ ถ้าไม่มีกางเกงขายาวที่ผมใส่ไปวันแรกที่รับรถ ผมว่าขนขาผมคงไหม้หมดแล้ว อาจเป็นเพราะว่าผมไม่เคยขับขี่รถที่ CC สูงกว่า 125 หรือ 150 CC ก็เป็นได้นะครับผมเลยตกใจไปนิดนึง ในการขับขี่ช่วงแรกๆผมก็ยังไม่ชินกับตัวรถนะครับ การเข้าเกียร์ระบบเกียร์ แล้วก็ Quick Shifter ก็ยังไม่ชิน แต่พอเริ่มทำความเข้าใจกับระบบเกียร์ การเปลี่ยนเกียร์แล้วก็ระบบ Quick Shifter ผมรู้สึกว่าการขับเจ้าคันนี้สนุกมากเลยครับ แล้วก็มิติตัวรถผมว่ามันโอเคสำหรับผมแล้วก็สำหรับหลายๆคนด้วยนะครับ ช่วงแรกๆที่ผมขับเจ้าคันนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าการออกตัวมันจะอืดไปนิดนึง หรืออาจเป็นเพราะว่าผม ไม่ค่อยบิดคันเร่ง เพราะว่ารถคันนี้มันเป็นถ้าเข้าใจคือรถคันนี้มันเป็นรถที่รอบจัดต้องใช้รอบจัดๆถึงจะออกตัวได้มันสะใจนะครับผมมันเป็นสไตล์รถแข่งนะครับ แต่พอขี่ไปสักพักหนึ่งนะครับผมรอบมันเริ่มได้ประมาณ10,000รอบ 8,000 ถึง 10,000 รอบอะบิดติดมือมากเลยครับผมแป๊บเดียวพุ่มแป๊บเดียวพุ่มแต่ผมยังไม่กล้าบิดที่เกินรอบ 12,000 13,000นะครับผมก็บิดประมาณ 12,000 13,000เงี้ยผมว่ามันก็ใช้ความเร็วได้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่าขับสนุกขับขี่สนุกเลย ผมว่ามันตอบโจทย์สำหรับผมมากแล้วก็ ถ้าพ้น run-in ผมก็อาจจะบิดรอบที่มันสูงกว่านี้ก็ได้ แต่ช่วงนี้ให้มันอยู่ในช่วง run-in 1,000 กิโลแรกก่อนนะครับผม แล้วผมจะมาพูดระบบ Quick Shifter นะครับ การเปลี่ยนเกียร์ขึ้นลงโดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ ผมครั้งแรกผมไม่ค่อยเข้าใจเนาะผมก็ พยายามทำความเข้าใจมัน แต่ตอนนี้ผมใช้ด้วยความเข้าใจมันแล้ว คือถ้าเราบิดไปเรื่อยๆเกียร์หนึ่งเรากำคลัตช์อยู่เกียร์สองเกียร์สองเกียร์สามมาเราไม่ต้องกำคลัตช์เลยครับ โดยถ้าเราจะใช้ Quick Shifter ตัวเนี้ย เราก็ บิดคันเร่งไม่ต้องผ่อนคันเร่งนะครับ มันจะต่อได้เลย ถ้าเราจะเปลี่ยนเกียร์ขึ้นนะครับ ไม่ต้องบิดไม่ต้องผ่อนคันเร่งเลย ตับตับขึ้นไปเลยโคตรมันนะครับผม แต่พอเราจะผ่อนเกียร์ลงจาก 6 5 4 3 นะครับ เราต้องผ่อนคันเร่งก่อนมันถึงจะตบเกียร์ลงได้ พอผ่อนคันเร่งแล้วเราก็ตบตับตับตับลงโหโคตรมันสะใจผมชอบคันนี้มากเลยครับที่ มีระบบ quick shifter ให้เหมือนตัวพันเลย แต่ผมไม่เคยขี่ตัวพันนะผมดูเขามาเหมือนกัน ผมว่า feel มันโคตรได้ครับผม แล้วผมก็จะมาพูดเรื่องการสิ้นเปลืองน้ำมันการกินน้ำมันของรถคันนี้นะครับ ช่วงขับขี่ในเมืองเนาะเราก็จะมีการใช้รอบสูงบ้าง รอบต่ำบ้างมันก็จะประมาณ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม แต่ถ้าเราเดินทางไกลขี่ยาวๆเงี้ย มันก็จะใช้รอบไม่ต้องสูงมาก มันก็อยู่ที่ผมทำได้เลยนะ อยู่ 24-25 กิโลลิตรต่อกิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับผม สรุปง่ายๆเลยครับผม feeling ในการขับขี่ เป็นเหมือนพวกสปอร์ตเลยนะครับผม แล้วก็อัตราเร่งนี่มาจัดจ้านบิดติดมือมากเลยคือผมชอบมาก แล้วก็พวกท่านั่งนี่คือประมาณสปอร์ตจ๋าเลยนะครับ อาจจะไม่จ๋ามากพวกตัว 600 ตัวพันนะครับ แต่ผมว่ามัน feel ได้ตรงสปอร์ตและ Restrica เลยนะครับผมสรุปง่ายๆผมชอบมาก แล้วผมจะมาเล่าอีกอย่างหนึ่งว่าทำไมผมได้เลือกเจ้าคันนี้ เพราะก่อนหน้านี้ผมดูไว้เปรียบเทียบกันไว้เลยนะครับ กับเจ้าตัว CBR 650R ก็เป็นรถที่ดีนะครับ CBR 650R ผมดูไว้แล้วผมเล็งไว้ว่าจะเอาแล้วแหละ แต่ตอนนั้นมันมีอุปสรรคคือ ยังไม่พร้อมด้วย แล้วช่วงที่ผมจะได้คันนี้คือมันลงตัวทุกอย่าง ก็ได้รอคันนี้ แล้วผมก็ถือว่าผมโอเคนะ ผมถึงได้ CC น้อยก็ช่างเถอะผมว่าโอเคมากที่ผมได้เลือกเจ้าคันนี้ไป ผมว่าผมไม่ผิดหวังแล้วแหละ ผมว่าโอเคที่สุดแล้ว เพราะว่าสเปคที่ผมได้มากับเจ้าคันนี้ มันมีทุกอย่างที่ให้ผมสามารถเลือกเล่นได้ แม้กระทั่งเป็นคันเร่งไฟฟ้าพร้อมกับโหมดการขับขี่ทั้ง full ทั้ง low แล้วก็ traction สามารถปรับได้ 3 ระดับ ผมว่ามันครบทุกอย่างแล้ว แล้วผมก็คิดว่ามันเหมาะสำหรับผมในราคาที่ไม่สูงเกินไปไม่สูงจนเกินไป แต่ผมว่า มันคุ้มนะครับ ราคาที่เราเสียไปนะครับผม อ่ะแล้วผมก็จะมาพูดอีกเรื่องในการเลือกซื้อรถของผมนะครับ ในการเลือกซื้อรถของผมนะครับว่ารถต้องมีอะไรเป็นยังไง และเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าในการเลือกของตัวผมเองนะไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะครับ เลือกของตัวผมเองว่ารถมันต้องเป็นยังไงแบบไหนนะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังเลยว่าหนึ่งมีอะไรยังไงบ้างอ่ะโอเคครับ หลักๆที่ผมจะเลือกเลยครับคือหนึ่งเลย ต้องเป็นโช้คหัวกลับ upside down เท่านั้นครับเนี่ยของโชวะที่มันมีมาให้ คือผมชอบมากเลยเพราะว่ามันดูสวยแล้วก็ซับแรงกระแทกก็ดี ผมคิดเห็นส่วนตัวนะเพราะว่าผมต้องเป็น upside down เท่านั้นครับผม แล้วก็2คือนี่ครับต้องเป็นแฮนด์จับใต้แผงคอเท่านั้นแฮนด์จับโช้คใต้แผงคอเท่านั้นครับที่ผมจะ ดูไว้ก่อนนะ คือหลักๆเลยต้องประมาณนี้ครับผม เนาะแล้วนอกนั้นก็คือว่าเนี่ยตัวนี้มันได้ของแถมมาแบบมันให้ option มาเต็มอ่ะคือเป็น ปั๊มเบรกแบบ radial mount เหมือนตัว ZX10 เลยนะครับ แล้วข้อนี้เลยเป็น4สูบที่ผมใฝ่ฝันมาก ทุกคนใฝ่ฝัน4สูบ และตัวนี้มันก็เป็นพวกของแถม option แถมนะคือ แล้วตัวนี้มันก็จะเป็นไอ้กันล้มที่ติดให้มาจากโรงงานเลยนะครับผม แล้วก็พวกเฟรมอย่างเงี้ยโอเคมาก มันเป็นเฟรมที่แข็งแรงเฟรมขับดูแข็งแรง แล้วก็นี่ swing arm ที่สวย swing arm สองข้างไม่เหมือนออกแบบมาให้ไม่ให้เท่ากัน แล้วก็สำคัญเลยนี่ไฟท้าย เจ้านี้สวยมาก ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ตัวนี้เลยครับ เหมือน ZX6 Zx10 นี่ครับสำคัญเลยอ่ะหน้าจอ ดูสวยมากเลยนะครับ หน้าจอตัวนี้มีบอกครบทุกสถานะเลยนะครับผม แล้วก็ ที่ก็ ออกแบบเลยรูปทรงตัวเนี้ยมันออกแบบได้สวย มีครีบด้วย มันเป็น aerodynamic เนาะมีลมผ่านได้จริงนะครับผมตัวเนี้ยมีเป็นครีบๆเหมือนฉลามเลยครับผม สวยมาก แล้วก็ตัวนี้เป็นโช้ค แบบนอน เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องโช้คให้ฟังด้วยคือโช้ค มันแข็งนะ แต่มันแข็งแบบหนึบๆดีครับ คือเวลาเข้าโค้งเหมือนมั่นใจมากเลย เวลาเราเข้าโค้งมันจะมั่นใจมากเวลาผมขี่เข้าโค้งอะไรเงี้ยผมมั่นใจในโช้คตัวนี้มากนะครับมันหนึบแต่ มันดูหนึบดีครับ เนี่ยตัวถังก็สวย เนี่ยโช้คตัวเนี้ยผมว่ามันดูหนึบมาก เหมือนมั่นใจผมไม่เคยขี่ตัวอื่นนะแต่ผมมั่นใจในตัวเนี้ยเวลาเข้าโค้งมันดูหนึบ มันก็ไม่ได้แข็งมากนะครับ แต่มันดูหนึบดี มันเกาะถนนได้ดี มีสร้างความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ได้ด้วย โอเค ผมชอบมากเลย ไอตัวคีบนี่ตัวเราก็ดูไปแล้วเนาะมันเป็นทั้ง aerodynamic แล้วก็เป็นการออกแบบที่มันลงตัวมาก มีคีบให้นิดนึงนะครับ เนี่ย swing arm เนี่ยสองข้างเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ ข้างหนึ่งก็จะดูโค้งๆหลบท่อหน่อย อีกข้างนี้ก็จะเป็นตรงๆมา แต่ swing arm ตัวจริงอ่ะสวยนะเนี่ยส เตอร์ก็ให้มา50ฟันสวยเลย โดยรวมๆเลยผมว่ามันโอเค มันดูเต็มนะ ตัวจริงมันดูเต็ม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำให้ดูเปรียบเทียบกับอีกคันหนึ่งที่คนอื่นเคยเห็นกันเยอะๆแหละ เจ้า MSX ที่ผมมีอยู่แหละ ผมจะเอามาเปรียบเทียบกันเนาะใส่กัน เนี่ยโดยรวมๆผมว่ามันโอเคทุกอย่างเลยนะครับผม <laughs> เป็นรถที่ผมชอบมากเลยนะครับ ก็โดยรวมๆแล้วเป็นรถที่ผมชอบมากเลยนะครับผม สมที่ผมกับการที่ผมรอคอยเป็นอย่างมากเลย เห็นตัวจริงก็ยิ่งชอบ ก่อนรอหน้านี้ก็ชอบแล้ว ตัวจริงก็ยิ่งชอบเลยนะครับผม ก็สำหรับใครที่แบบต้องการอยากรู้อะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้แล้วก็หรือคอยติดตามคลิปผมไว้ผมจะทำออกมาเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยให้มันแบบให้คนที่เคยไม่เคยเห็นตัวจริง จะได้สัมผัสรู้ว่ามันประมาณไหนประมาณไหนผมจะทำให้ออกมาแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำเปรียบเทียบ มิติตัวรถนะครับ โอเคยังไงก็ทุกคนก็ฝากกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมได้ครับกดติดตามให้ผมใกล้จะถึง Subscribe แล้วนะครับผม ยังไงคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงคลิปหน้า ผมจะมาทำอะไรดีๆคอนเทนต์อะไรดีๆไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังอีกนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ฝากลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ